ตื่นมาคุย
มาแล้วครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเชนธนาและเจมส์กนิกา
สวัสดีครั บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วอีกตัวหนึ่งที่พูดนี่คืออะไรคะยังไง
ครับตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นนวัตกรรมเรื่องผิวกระจ่างใสอะครับมันจะเป็นกลูต้าเม็ดฟู
ค่ะ อืม
ใช่ก็คือมันก็จะแบบว่าเหมือนให้ผลได้ชัดเจนแล้วก็เรื่องความหนาแน่นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดีกว่าทั่วไปตอนนี้ไอ้ตัวใหม่เนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวแล้วก็ทางธุรกิจผมเนี่ยไปจับมือกับทางซัมซุงเกาหลี
ครับ ครับ ครับ
ก็ถือว่ามันจะเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่มันค่อนข้างท้าทายครับ
วันนี้เนี่ยมีอมาโดมาแนะนำเดี๋ยวเราถ้าใครที่ไม่เคยได้ดูเมื่อปีที่แล้ว
อืม
ค่ะ
หรือใครไม่ได้ทราบเลยเรามาแนะนำใหม่ดีกว่าไหม
ได้
อือ
ได้ครับ
นะสำหรับใครที่ไม่ทราบวันนี้เลยว่า
หือ
ครับผม
อมาโดคืออะไรยังไง
อะไร
ครับถ้าย้อนไปเมื่อ 18 เดือนที่แล้วเนี่ยอมาโดนี่เปิดตัวด้วยผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิง
ครับ
ค่ะ
นะครับก็จะช่วยเรื่องลดปวดประจำเดือนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มาตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องรูปร่างนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
มีทั้งไฟเบอร์มีทั้งเรื่องควบคุมสัดส่วนต่างๆนะครับ
อือหือ
ครับ
แล้วก็ทางนี้เป็น product line ใหม่ก็จะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพผิว
ครับ
นะครับซึ่งสุขภาพผิวทั้งหมดเนี่ยเราจะจับมือกับทางเกาหลี
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะว่านวัตกรรมของเขาเนี่ยค่อนข้างล้ำแล้วก็มีเรื่องการการันตีความปลอดภัย
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ชื่ออามาโดกาเน่เ
ใช่อามาโด
ใช่ค่ะ
ป็นกลูต้าเม็ดฟูใช่ไหม
กานี่
ใช่
คะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
แล้วแตกต่างจากพวกเม็ดแคปซูลในตลาดยังไงอะคะ
อันนั้นปะครับ
ใช่แล้วนะครับ
ใช่
เราย้ายไปดูแล้วก็
ได้
ไป
พูดได้เลยดีไหมครับ
เลย มาดูเลยฮะ
มันแตกต่างยังไงอะคะ
เชิญครับ
คือประเด็นแรกเลยเนี่ยอย่างเป็นเรื่องความสบายใจก่อนเลยครับเพราะทุกวันนี้อะไรที่มันเป็นแคปซูลเนี่ยคนก็จะเริ่มกังวลว่าจะตกค้างไหม
ค่ะ อือหือ
จะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับตัวนี้ก็เลยจะเป็นเหมือนเม็ดฟูที่
ขอแกะ
ลองฉีก
ได้
ได้
ด้วย
ครับ
เลย
ฉีกด้วย
คือจะอัดตัวส่วนผสมเนี่ยเอาไว้คือถ้าเกิดว่าพูดถึงศักยภาพเนี่ยมันก็จะประมาณ 4เท่า
ก็หย่อนได้เลย
ครับ
ประมาณ4 เท่าจากแคปซูล
อืม
ใช่ก็ไม่ต้องคน
ทั่วไปเนี่ยครับ
ในเม็ดนี่มีอะไรบ้างฮะ
ค่ะ
ในเม็ดนี้ก็จะมีทั้งวิตามินนะวิตามินซีวิตามิน
ครับ
B แล้วก็
ครับ
คาย บาร์
pine bark แล้วก็เป็นกลูต้า
เกฟซีด
grape seed ต่างๆช่วยเรื่อง
ปั๊บลงไป
อืม
สุขภาพผิวใช่
ค่ะ
เนี่ยมันก็จะสะดวกสบายคือกินได้ทุกเช้า
มันก็จะฟูของมันเองไม่ต้อง
ครับ
ค่ะ
ครับผม
คนค่ะ
แล้วอย่างนี้ต้องทานวันละกี่ครั้งอะคะ
ก็จริงๆทานตอนท้องว่างตื่นนอนเนี่ยเม็ดเดียวก็พอนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคือการทำงานเนี่ยมันจะคล้ายๆกับที่เราเวลาตื่นมาเราต้องกินวิตามินซีเพื่อความสดชื่นนะครับ
อือหือ
อืม
แต่ตัวนี้ถ้าเกิดเทียบกับวิตามินซีทั่วไปเนี่ยมันจะประสิทธิภาพสูงกว่าประมาณ20เท่า
อ
ใช่ก็
ืม
อืม
คือใครที่แบบว่ากลัวเป็นหวัดหรือว่าอยากให้ร่างกาย fresh เนี่ยคือตัวนี้นี่ทำได้ดีกว่าวิตามินซี
ค่ะ
มัน
ใช่
ครับ
เขียนว่า made in Korea เป็น Korean product หรือยังไงฮะ
ใช่แล้วครับเป็น
ใช่ค่ะ
Korean Product แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นลายการผลิตที่ซัมซุงเนี่ยเขาการันตีมา
ครับ
นี่ยืนอยู่ตรงนี้นะดูผิวเขาสิ
ครับ อืม
อะไร
สองคนเนี้ยผิวสะท้อนแสง
ใช่
ออร่า
มากอะผิวเนียนทั้งคู่เลยอะ
ซัมซุงการันตีหมายความว่า
ซัมซุงการันตีหมายถึงว่าถ้าเกิดว่า product เนี่ยมีปัญหาหรือว่าแบบว่าซองแพ็กเกจไม่ดีเนี่ยเขาสามารถเรียกเคลมได้ทั้งล็อตเลย
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่รับประทานแล้วเกิดมีอาการผิดปกติเข้าโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยก็จะ
อืม ค่ะ
นี่
มีวงเงินประกันเนี่ย30 ล้านวอน
โอ้โ
ใช
ครับ
ห
ใช่
่
ครับก็คือมีการการันตีจากที่เกาหลีแต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้มาง่ายๆนะคือต้องบินไปเจรจาหลายรอบ
ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วเขา
มาก
ครับ
ต้องส่งคนมาดูที่ประเทศไทยด้วยว่าของเราน่าเชื่อถือพอหรือเปล่า
ครับ
อ๋อ
อืม
อืม
แล้วนอกจากเรื่องผิวช่วย
ครับ
ครับ
เรื่องอะไรอีกอะคะ
ต้องถามผู้หญิงเลย
อย่างของผู้หญิงอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของการแต่งหน้ารองพื้นไม่ติดหน้าใช่ไหมคะอย่างตัวเนี้ยพอทานเข้าไปแล้วค่ะก็จะช่วยในเรื่องของผิวหน้าด้วย
อือหือ ค่ะ ค่ะ อืม
ผิวตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีความเป็นออร่ามากขึ้น
แล้วในเรื่องระบบภายในช่วยด้วยไหมอะคะของผู้หญิง
ใช่พวกภูมิคุ้มกัน
เป็นเรื่องภูมิคุ้มกันครับเพราะว่ามันจะมีส่วน
ใช่
อืม
ผสมของพวกวิตามินซีวิตามิน B1 3 6ต่างๆ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะช่วย
อืม
รวมเรื่องผิวต่างๆครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะคะ
อืม
อะไร
อยากชิม
<laughs> อยากชิมได้เลย
เฮ้ยลอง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 
<laughs> อยากชิมนี่เม็ดฟูละลายหมดแล้วนะคะขอชิมหน่อยอืม
ใช่
โอเค
จะบอกว่าอมาโดนี่ขายดีมาก ได้ติดตามปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวนี้ทุกตัวเนี่ยขายดีมากตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างตอนนี้การครับ
ครับ อ๋อ ตัวนี้ก็เพิ่งเปิดตัวครับเพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่กี่วันเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีงานแถลงข่าววันที่8ธันวาคมนี้
ใช่
ค่ะ
ที่พารากอน
ครับ
อือหือ
นะครับ
ครับก็จะ
เฮ้ยนี่มันดื่มง่ายนะคะเนี่ย
ใช
ใช่
รส่ชาติแบบง่ายอ่ะไม่มีกลิ่นยาไม่มีอะไร
อร่อยด้วยมันจะคล้ายๆบลูฮาวายแต่ไม่มีแอลกอฮอล์
อืม
<laughs>
<laughs> ครับ
จริงค่ะแล้ววันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากให้คุณผู้ชมไหมคะ
ใช่
มีครับก็คือจริงๆแล้วราคาที่เกาหลีเนี่ยเปิดตัวมาถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยกล่องหนึ่งมันจะประมาณ1,500 บาท
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นก็คือ3กล่องเนี่ย2,500 บาท
ครับ
นะครับไม่มีจำกัดเลยเพราะว่าเพิ่งเริ่มเพิ่ง
อืม
ใช
เปิดตัว
่
นะ
ค่ะ
ไม่มีจำกัดเท่าไหร่ก็ได้
ครับใช่แล้วนะครับ3กล่อง
อืม
2,500 บาทนะครับสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์ด้านล่างได้เลย
แล้วในกล่องนี้มีกี่เม็ดนะคะ
ครับ มีทั้งหมด10 เม็ด
10 เม็ดโอเค
10 เม็ดใช่ครับแต่ว่าต้องบอกกันว่าคืออย่างประสิทธิภาพเนี่ยมันจะเหมือนแบบว่า4เท่าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราก็ไม่ต้องกินทุกวันก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากรักษาสุขภาพเห็นผลเร็วเนี่ยก็กินทุกวันวันละเม็ดได้
ค่ะ อื ม
ครับ
หมายของอมาโดคืออะไรโทษทีอะไรนะ
อามาโดแปลว่าสุดที่รักในภาษาสเปน
สุดที่รัก
ใช่
สุดที่รักแต่จริงๆมันจะเป็นอามาโดแต่ว่าพอจดลิขสิทธิ์ที่ไทยเนี่ยเขาก็จะปรับให้เข้ากับคำพูดคนไทยมากขึ้น
อามาโด
ค่ะ
อามาโดอย่างเงี้ยครับ
อามาโด
เห็นว่าจะมีสินค้าใหม่ออกมาอีกด้วยใช่ไหม่คะ
ใช ก็ในงานเนี่ยนอกจากตัวกลูต้าเนี่ยก็จะมีเปิดตัวชาเขียวที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน
โอ้โห
ใช่ใช่
ครับ
นี่ครบวงจรเลยนะ <laughs>
ใช่แล้ว <laughs> ครับ
หน้านี่ใสมากนะ
ใส่จริงๆ
เนี่ยดูในกล้องเลย
ใส่กิ้ง
ทั้งคู่เลย
คุณผู้ชม เห็นแล้วแบบ
เนาะ
อยู่ใกล้ๆ
วิ่งเลย
ต้องลองไป
เนี่ย
คู่นี้น่าวิ่งมาก
ทาน
ไม่เห็นรูขุมขนเลยแม้แต่นิดเดียวอะผิว
ครับ
ของใครเชนหรือ
ละเอียดมากทั้งคู่เลย
น้องเจมส์ใส่กิ้ง
อืม
ทั้งคู่เลยจริงๆค่ะ
เพราะว่าของหนูนี่จะเป็นตัว test ก่อนเลยค่ะว่าตัวเนี้ยมันเห็นผลหรือเปล่า
อ๋อหนูเป็นตัวเทส
ใช่
<laughs> เท
เป็นหนู
เป็นหนู
สก่อน
ทดลองประจำบ้าน
ทดลองหนูทดลอง
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เช้านี้ต้องขอบคุณทั้งคู่ที่แวะมาร่วมรายการกับเราและอนาคตคงจะได้เจอกันใหม่นะครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มากครับพี่
ค่ะ
ครับ
วูดดี้
ขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย